เอาละครับกลับมาอยู่กันต่อนะครับผมในตอนนี้ชั่วโมงที่2นะครับอย่างที่ท็อปบอกไว้นะครับว่าเดี๋ยวเราจะ move จากสตูนู้นมาอยู่สตูใหญ่ตอนนี้นะครับในไลฟ์ Facebook ของ Mellow นะครับผมเพราะว่าเราคุยกันไปแล้วว่าบ่าย2โมงเราจะมาเจอกับน้องๆ BNK นะฮะกับซิงเกิลที่ 12 Believer ครับผมแต่ก่อนจะไปเจอเขาบอกก่อนนะฮะว่าตอนนี้ใครที่เข้ามาดูในไลฟ์ของเรานะครับกดไลค์กดแชร์แล้วก็อย่าลืมกดหัวใจกดดาวให้ด้วยนะครับผมและเดี๋ยวเราจะไปคุยกันสำหรับซิงเกิลนี้น่าสนใจยังไงมีความพิเศษเยอะแยะไปเลยครับ ตอนนี้ปรบมือต้อนรับน้องๆ BNK48 ครับผม
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
จริงๆแล้วจะมีมากกว่านี้ เพราะว่าในซิงเกิลที่ 12 นี้มีทั้งหมด 16 คนใช่ไหมครับ
16 คน
ใช่ค่ะ
ผมแต่ว่าสื่อเดี๋ยวให้น้องๆ สวัสดีแฟนชาว Mellow หน่อยครับ
สวัสดี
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 ค่ะพวกเรา BNK48 และ CGM48 ค่ะ
ค่ะ BNK48 CGM48 ค่ะ
วันนี้มามี CGM48 2 คนแล้วก็
ใช่ ค่ะ
BNK ทั้งหมด
BNK48
4 คนโอเคฮะแนะนำตัวเลยครับผม
คน ค่ะ ได้ค่ะ กล้องไหนดีคะ กล้องนี้นะคะ โอเคค่ะ
เออ โอเค
<laughs> โอเค สวัสดีค่ะ ฟอนต์ค่ะ
สวัสดีค่ะโมบายค่ะ
สวัสดีค่ะ มิวสิกค่ะ
สวัสดีค่ะ ออมค่ะ
สวัสดีค่ะมินมินค่ะ
สวัสดีค่ะ มามิงค่ะ
โอเคฮะ วันนี้นอกจากที่ซิงเกิลนี้มีความพิเศษเยอะมากๆแล้ว เดี๋ยวเราจะมาคุยกันและถามน้องๆกัน อีกอย่างหนึ่งพิเศษมากๆเลยก็คือ การเดินสายโปรโมทเพลงนี้ที่นี่ครับ Mellow ของเราโชคดีมากๆครับผมไลฟ์นี้ถือว่าเป็นไลฟ์แรกด้วยนะครับผมที่น้องๆเดินทางมาโปรโมทซิงเกิลที่ 12 ครับผมดีใจแทนตัวเองจริงเลยนะฮะ มาพูดถึงนะฮะซิงเกิลนี้ครับ Believer นะฮะเป็นซิงเกิลเกี่ยวกับอะไรพูดถึงอะไรบ้างครับผม
ค่ะก็ Believer นะคะตามชื่อเลยว่าแบบว่าเรามีความเชื่อมั่นว่าเราสามารถทำได้ค่ะก็เหมือนเพลงนี้เนี่ยมันจะเล่าเหมือนถึงแบบวิถีไอดอลค่ะที่จะต้องแบบว่าเรามีความฝันแต่ว่าความฝันมันก็อาจจะแบบไม่ได้มาง่ายๆเนาะเราก็จะต้องแบบมีความพยายามมีความอดทนแบบมีความพัฒนาถึงเรา
ครับ
<laughs> ถึง
ฮะ
เราถึงจะ
แบบว่าเราถึงจะได้ไปถึงฝันที่เราแบบว่าตั้งเป้าหมายไว้อะไรเงี้ยค่ะใช่แบบ
นะครับผมเซมบัสึจากซิงเกิลนี้ทั้ง 16 คนเนี่ยคือสำหรับอันนี้มาจาก
งาน General Election ค่ะใช่ที่แบบทุกๆคนโหวตมาให้พวกเราค่ะ
แล้วก็คนที่ชนะคือโมบายนั่นเอง
โอ้ขอบคุณค่ะ <laughs> นี่ค่ะ
โมบายก็เลยได้เป็น center ซิงเกิลนี้
ใช่อะไรเป็น center เพลงนี้ค่ะใช่ค่ะ
ใช่ไหมครับส่วนใหญ่แล้วซิงเกิลของ BNK เนี่ยถ้าเกิดว่าเขาจะเล่าเนื้อหาของเพลงก็จะเล่าเกี่ยวกับตัวของ center ป่ะส่วนใหญ่ใช่ไหมครับซะส่วนใหญ่ไหมหรือว่าไม่
อ๋อ
เราต้องบอกก่อนว่าจริง
จำเป็นเสมอไป
ๆ แล้วเพลงของพวกเราเนี่ยมาจากทาง AKB ใช่ไหมคะเพราะงั้นมันก็จะมีทั้งเพลงแบบรักหวานแหววเพลงเพื่อชีวิตหรือว่าต่างๆนานาใช่แต่ว่าความ
อืม อ่า
มีเพลงเพื่อชีวิตด้วยรักหวานแหววเพื่อชีวิต
special มีค่ะเพื่อชีวิตเนี่ย
เพื่อ
ใน
แบบ
ชีวิต
หัวพี่คือพี่แอดคาราบาวลอยมาเลยนะครับ
เฮ้ยพวกเราก็เป็นได้ค่ะพี่
BNK นี่โนหนึ่งเลยเรื่องเกี่ยวกับ
เออ
<laughs> ให้กำลังใจ
ใช่เพราะงั้นเพลง
เออ
ใช่
เนี้ยมันมีความ special ตรงที่พอโมบายชนะใช่ไหมคะ
ครับ
รุ่นพี่ทาง AKB48 เนี่ยเขาก็เลยเป็นคนแต่งเนื้อเพลงให้โดยที่จะอิงความหมายจากโมบายโดยเฉพาะเลย
อืม ครับ
อืม
ไม่ว่าจะมีท่าเต้นที่แบบเอ้ยเป็นรูปตัว M ก็คือแบบโมบายหรือว่าแบบ
อ่า
เป็นโทรศัพท์กุ้งกิ้งอะไรอย่างเงี้ยหรือว่าจะมีท่าสายลุงก็คือเป็นเกี่ยวกับโมบายหมดเลยค่ะ
ครับผม
ใช
ใช่
อ๋อ
่ค่ะ
เพราะว่าแบบคนที่แต่งเนื้อเพลงก็คือโอคาดะนานะซังแล้วก็คนที่เป็นคน
ครับ
ออกแบบท่าเต้นใช่ไหมเออใช่ก็คือมุรายามะยุยริซังค่ะก็คือเป็นรุ่นพี่ของพวกเราทั้งหมดเลยค่ะ
ออกแบบท่าเต้นใช่
อ่าก็คือเป็นสมาชิกใน
จากทางญี่ปุ่น
ใช
AKB เหมือน
ใช่
่ใน
กัน
ค่ะ
ถูกไหมครับเป็น
ใช่ค่ะ
AKB48
รุ่นพี่เลยไม่ใช่ทีมงานเลยเป็นแบบ
ไม่ค่ะ
เป็นแบบ
นี่เลย
เป็นแบบ
รุ่นพี่
original มาเลย
ไอดอลไอดอลเหมือน
เลย
ใช่ไหมฮะ
ใช
กันใช่ค่ะ
อ๋อแล้วอย่างนี้ก่อนที่เขาจะแต่งเนื้อหาให้โมบายเขาต้องทำความรู้จักกับโมบายก่อนไหมได้คุยกันไหม
่ อ๋อ ไม่ได้คุยกันเลย
ไม่ได้คุยใช่ไหมฮะดูจาก
<laughs> ไม่แต่ว่า
character ดูจากสิ่งที่เห็นมาอย่างนี้ใช่ไหมครับ
ใช่เขาอาจจะดูแบบว่าเรื่องราวในวงว่าเราแบบเติบโตมายังไงอะไรเงี้ยหนูก็อาจจะเด่นเรื่องแบบพัฒนาการหรืออะไรเงี้ยค่ะแล้วเขาก็มีคำถามมาให้หนูตอบด้วยว่าแบบว่า
อืม
สมมติว่า คิดว่าอะไรเป็นแบบเออคติประจำใจของเราในการใช้ชีวิตนู่นนั่นอะไรเงี้ยเขาก็จะถามเรา
อ๋อมันมี Q&A ก่อนมี Q&A ก่อนที่เขาจะเอาไปแต่ง
เออใช่อะไรแบบนั้นหนูก็เลยแบบว่าเขียนเขียนไปว่าหนูชอบนี้ชอบนี้หนูเป็นคนอย่างนี้แบบว่าถ้าว่างๆเราชอบไปทำอะไรงานอดิเรกเราคืออะไรอย่างเงี้ยเขาก็เลยทำแบบกันกออกมาเป็นแบบเพลงนี้อะไรเงี้ยใช่ก็เป็นตัวตนเราอะไรเงี้ย
ครับ อืม อ่า โอเคครับผมพอเข้าใจได้แล้วนะฮะนึกว่าเอ๊ะไม่รู้จักเลยอ๋อมี
ใช่ อืม
Q&A ให้ถามอยู่นะฮะว่าเป็นยังไงบ้างนะฮะอ่ะมาถึงอีกหนึ่งเรื่องที่ไม่พูดถึงไม่ได้เลยแต่ละซิงเกิลของ
มี Q&A มี Q&A
BNK ที่พิเศษมากๆคือชุด
อืม
อันนี้คือแบบแน่นเหมือนเดิม
แน่น
นะฮะ
คือตัวพวกหนูแน่น
คอนเซปต์มายังไงครับผมแน่นเหมือนเดิม
จัดเต็ม
คอนเซปต์เหรอคะ
ใช่ครับ
คอนเซปต์นะคะก็อย่างที่เห็นเลยว่าหนูว่าสิ่งที่โดดเด่นคือสีชุดค่ะ
ฮะ
ใช่ไหมคะ
หวานแหวว
ใช่
ม่วง
ม่วงสีม่วงแบบ
ม่วง พาสเทลใช่ม่วง
ตะโกน
ม่วงแบบ
<laughs> สีม่วง
โก
ตะโกนถ้าเป็นสีม่วงปกติก็จะเป็นสีม่วงแต่อันนี้เป็นม่วง
ตะโกนใช่
ม่วง
นะฮะม่วงม่วงเลยใช่ไหมโอเค
<laughs> ถูกต้องซิงเกิลนี้ ก็เป็นสีม่วงที่เป็นสีเดียวกับสีประจำวงเราด้วยค่ะใช่แล้วก็สไตล์ชุดก็แบบด้วยความที่มันมีความ
ครับผม
J-pop มาแบบว่า
อ่าใช
ก็จะมีความน่ารักสดใสตามสไตล์ไอดอลใช่
่ มีความเป็นไอดอลอะไรอย่างเงี้ยอืม
อ่าโอเคฮะด้วยความที่รุ่นพี่
ค่ะ
original แต่งเพลงมาให้โมบายสำหรับซิงเกิลนี้ทุกอย่างมันจะออกไปในโทนแบบญี่ปุ่นญี่ปุ่นหน่อยไหมฮะ
ค่ะ ใช
รวมถึงจังหวะเพลงด้วยไหมฮะที่แบบออก
่ อุ้ย จังหวะเพลงคือญี่ปุ่นมากเลยเนาะใช่
ใช่ญี่ปุ่นมากแล้วก็มีเวอร์ชันญี่ปุ่นก่อนด้วยนะแล้วเพราะว่าคนที่แบ่บแปลเป็นภาษาไทยแปลเนื้อให้พวกเราอีกทีนะคะก็คือพี่รัฐ
ใช อ่า
ครับ
Tattoo Color นั่นเอง
อ่า
อ่าเป็นคนอืม
ใช่เขาเป็นคนแปลมาเป็นภาษาไทยให้พวกเรา
ครับผมมาพูดถึงอีกอันหนึ่งที่อยากรู้ก็คือการไปถ่าย
เรียบเรียง
MV
อืม
ไปถ่าย MV ที่ญี่ปุ่นเลยไปกันมาเป็นยังไงบ้างเล่าให้ฟังหน่อยได้ไหมครับว่าบรรยากาศตอนนั้นเนี่ยเอาตั้งแต่เดินทางจนถึงกลับมาจนทำงานเลยไหม
ใช่ค่ะ อ๋อ
ก็ตื่นเช้าวันกี่โมง
ที่มีเวลาให้ 2 ชั่วโมงครึ่งครับผม
<laughs>
ก็เราทำงานกันแบบว่าแทบจะทุกวันเลยดีกว่าทุกวันตื่นเช้ามากแบบ
ใช่ตื่นเช้ามาก
อืม
แล้วก็คือเราจะแบ่งกันเป็นกลุ่มค่ะการถ่ายทำครั้งนี้ก็จะมีด้วยกันประกี่กลุ่มนะ
ครับ
ประมาณสี่กรุ๊ป
สี่กลุ่มคือน้องโมบายอาจจะไปเยี่ยมทุกกลุ่ม
เป็น
อยู่
ครับ
ผีค่ะหนู
แล้ว <laughs> ใช่
เป็นผี
ไปเยี่ยมทุกกลุ่ม
เออเขา ใช่ซึ่งแต่ละกลุ่มก็จะไปตามสถานที่ท่องเที่ยวต่างๆที่ญี่ปุ่นนะคะหลากหลาย
นะฮะ เยอะไหมครับ
ก็อย่างเช่นกลุ่มของเราใช่ไหมคะก็ไปที่ไหนคะ
ใช่ก็จะไปอากิฮาบาระค่ะเป็นย่านแบบอนิเมะญี่ปุ่นใช
ครับ อ่า
ใช่กลุ่มของมินมินไปไหนคะ
ของมินที่เด่นที่มินไปกับฟอนต์ใช่
อ่
ใช่เราไปด้
ไหมเรา
า
วยกัน
ได้ขึ้น cable car เป็นจุดชมวิ่วของเมืองคิตาคิวชูค่ะเป็น
ใช ใช
อืม
วิวภูเขาแบบสวยมากเห็นทั้งเมืองเลย
่ ใช่ค่ะแล้วก็มีอีกหลายที่เลยค่ะของมิวสิกไปที่ไหนบ้างคะ
อืม
ของมิวสิกไปกับพี่ๆชลาลายค่ะเป็นแบบไปที่ชิบูย่าค่ะ
อ่า
อ่าย่านชิบูย่า
ค่ะส่วนคนนี้ไปทุกที่
ไปทุกที่
ไปทุกที่เขา
งั้นคำตอบต่อไปนะครับผมอ่ะโมบายโซโล่ไปเลยครับผม
ไปที่ไหนบ้างคะคุณพาย
ชอบที่ไหนมากที่สุดเอางี้เราถามโมบายอืม
อุ๊ย ชอบที่ไหนมากที่สุดเหรอ
ครับ
นี่ว่าเดาถูกแน่เลย
เออ
เราถูกเหรอ
<laughs>
คือพอไปถามโมบายปุ๊บโมบายคือเป็นคนที่ต้องไปเยี่ยมทุกที่เลยแล้วทั้งหมด
โรงแรม
ใช่
เออตีไปเป็น10ที่อ่ะใช่ไหมฮะ
อุ๊ย อุ๊ยมันสวยทุกที่เลยอ่ะ
เอาที่ถูกใจเรามากที่สุดที่แบบเนี่ยถ้านึกถึงหรือแบบติดตาอยู่ที่เดียวเลย
โอติดตาน่าจะเป็นวัดที่เราไปที่คิตะคิวชู
เฮ้ยทำไมเลือกเป็นวัดนะฮะ
เพราะว่ามันอยู่บนภูเขาแบบสูงมากแล้วหนูอ่ะ ถ่ายแป๊บหนึ่งมั้งที่นั่นถ่ายแบบแป๊บหนึ่งเพราะว่าเราก็รอเพื่อนใช่ไหมหนูก็ว่างหนูก็เลยดูวิวแล้วมันเป็นวิวแบบตึกเห็นทั้งเมืองของคิตะคิวชูเลยแบบว่า
ครับ
ใช่สวยมาก
อืม
ใช่แล้วมันเห็นแบบไกลๆด้วยอะไรเงี้ยถ้าอยู่บนแบบว่าอยู่บนอะไรนะที่ไปรถไฟอ่ะมันยังอยู่มุมสูงๆแต่อันนี้มันเป็นมุมที่แบบเหมือนเรายืนอยู่บนภูเขาข้างบนแล้วเราเห็นบ้านทุกหลังอะไรเงี้ยื
อ ม
ใช่แล้วหนูว่าชอบบ้านของเมืองคิตาคิวชูมากเพราะว่ามันจะมีแบบ
ยังไง
สไตล์มันยุโรปผสมญี่ปุ่นอะ
อ้าวเหรอครับปกติเราจะเห็น
ใช่
character บ้านญี่ปุ่นคือจะเป็นบ้านที่ค่อนข้างมินิมอลเล็กๆๆๆๆๆที่นั่นคือแตกต่างไป
มินิมอลมินิมอลมินิมอลใช่ ใช่มันก็มินิมอลแต่ว่ามันก็ยังแบบมีความแบบยุโรปอะไรสักอย่างเขาบอกว่าเหมือนเมืองคิตาคิวชูมันจะมีความแบบอะไรนะ มี
อืม
วัฒนธรรมของต่างประเทศเข้ามาด้วยปะ
มันจะมีแบบเออเออใช่เหมือนแบบมีกลิ่นอายความตะวันตกหน่อยๆแต่ว่าในขณะเดียวกัน
อืม
อืม
ก็จะมีบ้านที่เป็นแบบ traditional Japan ด้วยอะไรอย่างเงี้ยนะคะ
อื
อ่าก็เลยชอบที่นั่นก็คือหลักๆคือ
มใช่บ้านเมืองสวยใช่
ตัวโมบายเองอะนะฮะชอบตรงที่ตรงนั้นทำงานน้อยแล้วก็เราได้มีโอกาสเห็นหรือว่าดื่มด่ำกับวิวทิวทัศน์ตรงนั้นมากที่สุด
ไม่มีเวลา ใช่ ใช่แล้วก็ใช่
ก็เลยแบบปลื้มที่นั่น
แล้วก็แบบขโมยเงินพี่ทีมงานไปทำบุญ
เดี๋ยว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  เดี๋ยวเรียกว่าเออ
จริงจริงเพราะว่ามันมีทำบุญใช่หยิบยืมไม่ใช่ขโมย
หยิบยืมหยิบยืม ครับผม
พี่ขอยืมหน่อยละเยนอะไรอย่างเงี้ย
อืมครับผมเออเอาไปทำอะไรฮะหยิบยืมเงินไปทำอะไรฮะ
ไปทำบุญที่เขาบอกว่าซื้อเครื่องลงเครื่องรางอะไรอย่างเงี้ยตอนนั้น
ได้อะไรมาบ้าง
เอ้ย ใครซื้อปะมีใคร
นี่ซื้อ
ซื้อเหมือน
ซื้อปะ
เหมือน
กั
นี่คนนี้ซื้อ
นใช
นี่ก็ซื้อ
เล่าเลยเล่า
่
เครื่องรางญี่ปุ่นต่างจากเครื่องรางไทยยังไงไหนทำไมถึงแบบ
คือเขาจะมี
ดูตาลุกวาวมาก
คำทำนายเขาจะแบบแผ่นยาวมากแล้วมีแบบทุกอย่างเลยอะค่ะใช่แล้วก็เราโชคดีที่มีเหมือนแบบทีมงานที่เป็นคนพูดภาษาเป็นคนญี่ปุ่นไปด้วยแล้วเขาก็นั่งแปลให้ฟังแบบนู่นนี่นั่นมีแบบว่ามีแบบถึงแบบการตั้งครรภ์อะไรอย่างงี้ด้วยมีการแต่งงานมีทุกอย่าง
ครับ ครับ ใช่ ครับ
เอียด
เลยค่ะ
อ๋อคือใช้คำว่าเขาบอกในทุกช่วงชีวิตของ
มาก
ใช่ค่ะใช่แล้วก็จะได้เป็นเหมือนเป็นพวงกุญแจแบบเก็บไว้พกไว้ในกระเป๋าด้วยแล้วก็เหมือนกับเขาจะมีแบ่งด้วยว่าคุณเนี่ยดวงดีมากดีกลางหรือว่าดีน้อยหรือว่าดีมากสุดอะไรอย่างเงี้ยค่ะคือจะแบ่งเป็นขั้นๆอย่างนี้เลย <laughs> ใช
เรา อ๋อ ครับ ผมชอบกุศโล่บายเขานะฮะมีดวงดีดีมากดีกลางดีน้อยไม่มีดวงไม่ดีเลย
ใช่ค่ะ
ไม่มีค่ะ
ใช่
ทุกคนดวงดีหมดถูกไหมครับ
แล้วคือนั่งฟังคำทำนายเพลินมาก <laughs>
อ่
เพราะว่าตอนนั้น
ใช่ค่ะ
า
ว่างช่วงที่ไปว่าง
ใช่ตอนนั้นว่า
อ๋อโอเคครับใช้เวลาทั้งหมดที่ไปถ่าย
ใช่
MV ที่ญี่ปุ่นกี่วันกันครับ แปด
เก้า อ้าวเราไปกันที่เดิม
สัก8-9 วันแล้วกัน
9 วัน 9 วัน
ประมาณอาทิตย์กว่าๆนะครับซึ่งจริงแล้วทำงานจริง3วันที่เหลือนั่งฟังคำทำนายกว่าจะหมดครบกว่าจะครบ16คนก็คือกินเวลาไปหลายวันเหมือนกัน
ใช่ จริงสงสารพี่ล่ามาก
<laughs> โอเค
คนนี้มาคนนั้นมาอะไรอย่างเงี้ย
โอเคครับผมมาพูดถึงเนื้อหาเพลงหน่อยเมื่อกี้บอกว่าเพลงเป็น feel แบบให้กำลังใจใช่ไหมครับสำหรับ
อืม
Believer นะครับผมหลายคนอาจจะแบบเหมือนให้กำลังใจตัวเองด้วยไหมแต่ว่าจริงๆแล้วก็เหมือนให้กำลังใจคนอื่นด้วยเพราะว่าอย่างโมบาย
อืม
นะฮะหรือว่าหลายๆคนที่อยู่ เขาเรียกว่ารุ่นหนึ่งตอนนี้ครอบครัวก็ใหญ่ขึ้นมี3รุ่นแล้ว BNK48 รวมถึง CGM อีกนะฮะการเดินทางเนี่ยมันจะต้องมีอุปสรรคมีการท้อแท้บ้างแล้วก็ผ่านความท้อแท้มายังไงถ้าเกิดผมเชื่อว่าหลายๆคนเนี่ยกว่าจะมาถึงจุดนี้ซิงเกิลที่12ต้องมีอาการท้อบ้างแหละแบบไม่เอาแล้วเหนื่อยแล้วตอนนั้นที่เรามี feeling ไงเราผ่านมันยังไงบ้างครับ ใครจะเป็นคนแรกครับอาสาเลยฮะ ใกล้พี่ก่อนแล้วกันมาครับผมโอ้ย
โอ้ยนี่กำลังคิดคำตอบเลยค่ะ
พี่เห็นเลยสายตากำลังนึกเลยนะครับผม
ใช่ไหมกำลังนึกเลย
กำลังหลุดลอยเลยพี่เอาก่อนเลย
เออผ่านมาได้ไงเหรอ คือมันมีอยู่แล้วค่ะตลอดระยะเวลาที่เราอยู่มันมี
ใช่ครับ
feeling ที่แบบเหนื่อยท้อบ้างแต่สุดท้ายหนูรู้สึกว่า
อืม
ก็จริงๆก็ตามเนื้อเพลงนะเหมือนเราเชื่อมั่นในความฝันของเราอะค่ะคือหนูรู้สึกว่าเฮ้ยมันคือเวลาทุกครั้งที่หนูท้อปุ๊บหนูก็จะนั่งนึกว่าเฮ้ยความฝันเราคืออะไรแล้วหนูก็รู้สึกว่ากว่าเราจะมาถึงจุดนี้มันไม่ง่ายนะมันต้องมีอุปสรรคอยู่แล้วทุกอย่างมันไม่ได้โรยด้วยกลีบกุหลาบเพราะฉะนั้นเดี๋ยวมันมีอุปสรรคเดี๋ยวมันก็ต้องผ่านไปได้แล้วมันก็ต้องมีสิ่งดีๆรออยู่ข้างหน้าอะไรอย่างเงี้ยค่ะแบบคิดว่าแบบว่าคือเป็นคนเชื่อว่าแบบถ้าสมมติว่ามีสิ่งไม่ดีเกิดขึ้นเดี๋ยวจะมีสิ่งดีๆเกิดขึ้นตามมา
อืม
เหมือนมันทดแทนกันอะไรอย่างเงี้ยมันก็เลยทำให้เรารู้สึกว่า
อืม ครับ
ความคิดเราอะคือถ้าเปลี่ยนอะเราก็จะมีกำลังใจในการที่จะ
อืม
ผ่านอุปสรรคนั้นไปได้เออ
ครับผมนะฮะคนแรกนะฮะฟอนต์ตอบแทน16คนนะฮะตอบแทนเซเบอร์สุไปหมดแล้ว
มากค่ะ
นะครับผมหยอกหยอกอ่ะมาไล่ต่อไปครับผมโมบายมา
เอาเมื่อกี้บอกว่าหนูเป็นแบบในเพลงแล้วไม่ใช่เหรอก็ไม่ต้องพูดแล้ว
อ๋อไม่เอาตอบแล้วใช่ไหมอยากข้ามไปก่อนใช่ไหมอยากรู้ว่าแบบตอนโมบายท้ออย่างเงี้ยจะผ่านมันไปยังไงอ่ะ
ได้หนูท้อเหรอ โอ้ยหนูก็มีทุกช่วงชีวิตมาตั้งแต่คือเข้าวงมาอายุน้อยมากก็แบบว่าตอนนั้นก็ยังไม่เก่งอะไรเงี้ยแล้วก็จะมีความแบบว่าจะแบบอุ้ยโดนตีโดนนู่นนั่นเยอะมากอะไรเงี้ยก็เหมือนแบบว่าเราพยายามที่มองตัวเองเยอะๆว่าแบบอุ้ยเราแบบมีตรงไหนที่เราผิดพลาดเราจะต้องแก้ไขแล้วเราก็ต้องแบบข้ามมันไปให้ได้หรือว่าแบบทำให้เขาเห็นว่าเอ้ย
ครับ
ได้เดี๋ยวขอเวลาก่อนเดี๋ยวไปซ้อมก่อนแล้วก็ทำได้อะไรอย่างเงี้ยคือเราเชื่อมั่นในตัวเองว่าเราอะทำได้แต่ว่าอาจจะยังไม่ใช่ตอนนี้อะไรอย่างเงี้ยก็คือ
อืม เฮ้ยตอนนี้ทำได้แล้วโอ้โหมาเป็น center ขนาดนี้ได้รับการยอมรับอยู่มาใช้คำว่ายั้งยืนยงนะครับ
ใช่โอ้ยขอบคุณค่ะ ใช่ ยัง
ครับผม
<laughs> ยังยืนยงคงกระพันนะ
ครับ
ใช่อะไรเงี้ยแล้วก็เหมือนแบบสิ่งที่สำคัญในการแบบว่าทำตามความฝันได้ในแบบปัจจุบันอะไรเงี้ยก็เป็นเพราะว่า ชอบทำในสิ่งที่แบบตัวเองรักอะไรเงี้ยอย่างเช่นร้องเพลงอะไรเงี้ยหนูก็แบบ สมมติว่าโอ้ยวันนี้เหนื่อยจังเลยแต่เฮ้ยแต่พรุ่งนี้เราจะได้ร้องเพลงนะอะไรเงี้ยเราจะได้ร้องเพลงใส่ไมค์แล้วเราก็แบบเออมีแรงฮึดสู้ขึ้นมาอะไรเงี้ยค่ะใช่หรือว่าวันไหนแบบมีเวลาท้อๆหรือแบบว่าเหนื่อยอะไรเงี้ยเราก็พักก่อนก็ได้แบบว่าไปทำในสิ่งที่เราชอบแล้วค่อยกลับมาเริ่มต้นใหม่อะไรเงี้ย
อืม ครับ อืม อื มโอเคเอาสิ่งที่ชอบมาเป็นกำลังใจต่อไป
ใช่
นะฮะ
ค่ะ
มาครับผม
จริงๆโมบายก็พูดแทนหมดแล้วอะเพราะว่ามัน
หมดแล้วนะฮะ
หมดแล้วน่ะ
ใช่เพลงนี้เป็นเพลงของโมบายจริงๆใช
ทั้งเซมบัสสึทั้ง16 ท่านนะครับผม่ อ่ะมิวสิกฮะ
ถ้าสำหรับสิกเหรอคะจริงๆก็รู้สึกว่าเพลงนี้ตอบโจทย์อะไรหลายๆอย่างมากสำหรับตัวสิกเพราะว่ามันจะมีท่อนที่บอกว่าไม่มีความฝันใดที่ไม่พร้อมจะไปใช่ไหมคะก็คือเราอ่ะจะพร้อมสำหรับสิ่งที่อยู่ตรงหน้าเสมอแล้วพวกเราก็ต้องเดินไป
ครับ
แล้วแบบมันถ้าเกิดถึงช่วงเวลาที่เรารู้สึกท้อหรือว่าไม่มีแรงเนี่ยซิกก็จะนึกถึงคำในเพลงเลยก็คือเจ็บเป็นครูให้เราเรียนรู้ให้เราได้เป็นตัวเองก็จะรู้สึกว่าทุกความแบบเจ็บปวดหรือว่าทุกความท้อของเราเนี่ยมันจะเป็นสิ่งที่ทำให้เราเติบโตขึ้นนะ
อืม
แม้ในวันนี้มันอาจจะแบบทรมานมากๆก็ตามแต่ว่าวันพรุ่งนี้มันจะดีกว่าเดิมมันอยู่ที่ตัวเราว่าเราพร้อมที่จะไปหรือเปล่าด้วยแล้วก็พออีกท่อนหนึ่งที่บอกว่าแบบ ยิ่งได้เห็นเธอแล้วก็แบบยิ่งชอบในรอยยิ้มของเธอมากกว่านี้แบบมากขึ้นทุกวันอะไรเงี้ยค่ะก็พี่มินมินก็เพิ่งพูดไปใช่ไหมว่ารู้สึกว่าเอ้ยคำนั้นมันแทนแฟนคลับซิกก็รู้สึกว่ามันก็แทนตัวเราได้ด้วยเหมือนกันทุกครั้งที่แบบว่าเราร้องไห้เสร็จแล้วเรามองตัวเองในกระจกแล้วเรายิ้มออกมา มันจะรู้สึกว่าเอ้ยเธอเก่งมากเลยนะแล้วก็ชอบตัวเราที่อยู่ตรงนั้นมากขึ้นกว่าเดิมด้วยค่ะอืม
อืม อืมนอกจากให้กำลังใจตัวเองแล้วก็คือให้กำลังใจคนที่ฟังอยู่ด้วย
ใช
ใช่ไหมค่รับผมมินมินบอกว่าอ่ะแล้วทีนี้มินมินพูดอะไรนะครับผมหันบอกที่มินมินพูดไป
เก็บไว้ก่อนฮุบไว้ก่อน
โอเคนะฮะอ่ะเดี๋ยวให้ปิดท้าย BNK48 ก่อนแล้วเดี๋ยวค่อยไป CGM น้องสองคนอ่ะมินมินครับผม
ก็ สำหรับมินนะคะ มิน
ตามที่มิวสิกพูดเมื่อกี้นะครับ
ใช่ของเพื่อนผสมกัน เออมินรู้สึกว่าเพลงนี้เป็นเหมือนแรงบันดาลใจที่ทำให้เราก้าวต่อใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
สำหรับมินก็คือครอบครัวค่ะ
อืม
ครอบครัวแล้วก็ แฟนคลับอะไรเงี้ยเพราะว่าส่วนตัวมินทำอะไรเองคนเดียวมาตั้งแต่เด็กอะไรเงี้ยโดยที่แบบพ่อแม่อาจจะไม่ได้มีกำลังที่จะมาสนับสนุนเราแต่เขาก็ไม่เคยที่จะแบบอย่าทำนะลูกอะไรเงี้ยคือถ้าลูกชอบอะไรก็ทำเลยอะไรเงี้ยเวลาที่เราเจอเรื่องอะไรก็เลยชอบนึกถึงรอยยิ้มของแม่ค่ะ
อืม
ที่เวลาที่เราทำอะไรสำเร็จสักอย่างหนึ่งแม่ก็กลับบ้านไปก็จะเห็นแบบแม่ยิ้มอะไร
อืม
เออใช่แล้วก็แบบชอบท่อนที่มิวสิกก็พูดใช่ไหมยิ่งได้เห็นเธอในวันนี้ยิ่งชอบรอยยิ้มของเธอตอนที่อัดเพลงอันนี้ครั้งแรกอะ
ครับผม
ก็คิดถึงหน้าแฟนคลับอะไรเงี้ยกว่าที่มันจะมาถึงทุกวันนี้ได้อะไรเงี้ยก็เพราะว่าแฟนคลับทุกคนอะไรเงี้ยค่ะแล้วยิ่งเห็นรอยยิ้มเขาตอนที่เขายิ้มตอนที่เราแสดงบนเวทีแล้วมันเป็นความรู้สึกที่วิเศษมากๆค่ะก็อยากขอบคุณทุกคนมากๆค่ะ
ครับผมนะฮะฟังแล้วก็ชื่นใจนะครับผมมาฮะมาถึงน้องๆ CGM บ้างครับผมมาใครก่อน มาถึง เอาใคร
เออหนูก่อน
หนูก็ได้ค่ะ
เอาออมออมก็
ก็ได้ค่ะ
<laughs> โอเค
ได้มาออมก่อนครับมา
ก็จริงๆแล้วเวลาที่หนูรู้สึกท้ออะค่ะหนูก็จะ
ครับ
คือทุกๆวันน่ะเวลาทำงานมันก็เลี่ยงไม่ได้ที่เราจะเจอเรื่องที่แบบว่าทำให้เรารู้สึกแบบนั้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็แต่หนูก็จะคิดว่าเออเดี๋ยวมันก็จะผ่านไปแล้วเราก็จะคิดว่าวันวันหนึ่งอะเราก็จะหาความสุขเล็กๆเข้าหาตัวเองอย่างเช่นถ้าวันนี้เราทำงานเหนื่อยอย่างเงี้ยค่ะหนูก็จะคิดว่าเดี๋ยวตอนเย็นอะเราก็ไปหาข้าวกินอร่อยๆอย่างเงี้ย
อ่า
มันก็แบบทำให้เรารู้สึกว่าเรามีแรงขึ้นมาแบบว่าเพื่อที่จะแบบสู้นะทำงานอีกนิดเดียวเดี๋ยวเราก็จะได้แบบ มีความสุขกับอาหารที่เราอยากจะไปกินอะไรเงี้ยคือเหมือนแบบว่าคิดแบบเล็กๆว่าวันนี้เราจะตั้งความสุขให้ตัวเองยังไงเป็นเป้าหมายเล็กๆให้มันผ่านไปได้ในแต่ละวันอะไรเงี้ยค่ะใช่ก็จะเป็นแบบวิธีที่ทำให้หนูแบบว่าผ่านความแบบความรู้สึกนั้นไปได้เงี้ยค่ะใช
อืมเนี่ยนี่ผมว่าถือว่าดีนะครับเพราะทุกคนเนี่ยวันหนึ่งมันก็หลากหลายความรู้สึกหลากหลายอารมณ์มันต้องมีทุกข์บ้างสุขบ้างปนกันไปแต่ถ้าไปตั้งความสุขไว้ใหญ่มากเกินบางทีเราวันนั้นก็เหลือแต่ทุกข์อย่างเดียวนะฮะอาหารอร่อยจะเยียวยาทุกอย่างนะครับผมอย่างที่บอกไว้มาคนสุดท้ายมามิ้งครับ
่
ค่ะก็เวลาที่เหนื่อยหรือท้อใช่ไหมคะก็จะรู้สึกนึกถึงแฟนคลับของเราค่ะเหมือนแบบว่าเขาคอยเหมือนแบบ โอบกอดออบอุ้มเราอยู่เสมอแบบเวลาเราอาจจะมีเรื่องทุกข์ใจอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่แบบเวลาไปดูเหมือนใน Twitter อะไรอย่างเงี้ยค่ะแบบดูแท็กตัวเองอย่างเงี้ยเหมือนเขาก็จะคอย cheer up คอยแบบให้กำลังใจพิมพ์แบบข้อความดีๆมาให้อยู่ตลอดก็รู้สึกว่าก็ได้แรงขึ้นมา
อืม
อีกฮึดหนึ่งใช่ค่ะแล้วก็อีกอย่างหนึ่งที่ชอบทำก็คือไปเปิดดูคลิปรุ่นพี่ค่ะไม่ว่าจะเป็นพี่ BNK48 หรือว่ารุ่นพี่อย่าง AKB48 ค่ะก็
ครับ
ดูคลิปเวลาเขาแบบขึ้นแสดงอะไรเงี้ยก็แบบทำให้แบบเห็นเวลาเขาอยู่บน stage อยู่บนเวทีรู้สึกแบบว่าเฮ้ยนี่ไงความฝันที่เราแบบอยากเป็นอยากทำอะไรเงี้ยแล้วพอได้ดูก็ได้แบบแรงบันดาลใจกลับมาทำต่อไปค่ะ
อืม ครับผมนะฮะเมื่อกี้พูดถึงแฟนคลับเยอะมากๆเลยนะครับผมอ่ะอันนี้มีแฟนคลับส่งโทรศัพท์มาให้นะครับผมอ๋อไม่ใช่นะให้อ่านข้างในนะฮะนึกออกเป็นข้อความนะครับผมนี่อ่ะเมื่อกี้บอกว่าเขาไปอ่านคอมเมนต์ต่างๆนะครับนี่บอกว่าขอให้
ข้อความข้อความ
คำ ขอสักคำให้กับเธอสิ่งเล็กน้อยที่ฉันเรียบเรียงเป็นคำบอกเธอไว้นะคนดีนะครับผมขอบคุณทุกวันที่เธอเชื่อใจกันไม่จางนะฮะนี่ก็เป็นคุณเหน่งมิวสิกนะครับผมโอ้โหตั้งชื่อไว้เลย
รู้เลยอ่ะ
นะครับผมรู้เลยนะฮะไม่ต้องอ่านเลยนะฮะว่า
รู้เลยอ่ะ
ก่อนเลย
พี่เขาพิมพ์ให้ใครนะครับผมโอเคนะฮะคุณพันไม้นะฮะบอกว่าแสดงว่าออมชอบเรื่องกินนะครับก็น่าจะใช่นะฮะตามที่น้องบอกนะครับผมนี่บอกออมมีพลังด้วยปูปลาร้าจริงหรือเปล่า
ใช่ค่ะส้มตำแซ่บๆ
นี่คนนี้เขารู้มานะฮะคุณ สุวิชา
ไปกินด้วยกันไหมคะคุณสุวิชา
โอ้ รู้จริงนะฮะสิ่งที่น้องออมบอกว่าเติมพลังในวันก็คือเดี๋ยวจบงานจะได้ไปกินปูปลาร้า
ใช่ค่ะ
โอเคนะครับผมมีบอกว่าพี่ออมมี่หิวอีกแล้วนะครับผมโอเคฮะแล้วก็น่ารักมากๆนะครับคมจริงเจ้าของอะไรเนี่ยร้าน หมูทะมีใครชอบกินหมูทะไหม
น่าจะทุกคนเลยนะคะ
ใครไม่ชอบบ้าง
โอเคฮะคุณภูมิพาสฮะคุณภูมิพาสเตรียมนะฮะเตรียมที่ไว้เลยนะฮะรอต้อนรับน้องๆนะครับเท่านี้น้องเดินสายกันเหนื่อยมากจบที่หมูทะนะฮะทักเข้ามานะครับผมนะฮะหลายๆคนก็ให้กำลังใจกันนะครับครอบครัวใหญ่ขนาดนี้แล้ววันนี้อยู่ทั้ง
<laughs>
BNK48 ทั้ง CGM เลยนะมีอะไรอยากบอกแฟนๆที่สนับสนุนเรามาโดยตลอดไหมครับ
โอ้ เยอะมากเลยนะจริงๆเราไม่สามารถเรียบเรียงความรู้สึกที่เรามีกับเขาอะตลอดมาได้หมดหรอกจริงๆแต่หนูคิดว่าทุกคนน่าจะรู้สึกเหมือนกันว่าพวกเราเองก็พยายามอย่างหนักมาโดยตลอดเพื่อที่จะให้แฟนคลับของเราภูมิใจแล้วก็เชื่อว่าความสุขของพวกเราเนี่ยก็คือการที่แฟนคลับของพวกเรามีความสุขในทุกๆวันเขาได้กินอิ่มนอนหลับแล้วเขาก็ตื่นมามีรอยยิ้มหนูเชื่อว่าพวกเราเองก็อยากให้แฟนคลับของพวกเราได้รับความสุขเล็กๆน้อยๆนั้นทำให้เขาแบบ มีพลังที่จะมีชีวิตต่อในทุกๆวันแค่นั้นเราก็คงแบบ ถือว่า success ในการเป็นไอดอลแล้วล่ะค่ะ
นะครับเยี่ยมมากนะฮะ ผมเข้าใจเลยคำนี้ในการเป็นไอดอลนะฮะตอนแรกผมเคยพูดไปแล้วผมสงสัยว่าตอนแรกครั้งแรกเลยที่ BNK48 เกิดขึ้นที่ประเทศไทยผมสงสัยว่า เอ๊ะน้องเขาจะแบ่งกันร้องยังไง อันนี้คือผมสงสัยมากเพราะว่าแต่ก่อนที่ผมเคยเห็นก็คือบอยแบนด์เกิร์ลกรุ๊ปก็จะมีแบบ 3-4 คน 5 คนยุคพี่บาซูครับผมสนุกมาก3คนนะให้เต้นกันอันนี้พี่ก็เลยงงว่าเอ๊ะน้องเขาจะเต้นให้พร้อมกันยังไงเวลาขึ้นเวทีแล้วร้องล่ะขนาดพี่ท่องอาขยันในห้องเรียน30คนยังไม่พร้อมกันเลยนะฮะอันนี้ก็เลยแบบอ๋อเข้าใจแล้วว่าแต่ละเพลงที่สื่อออกไปคือให้กำลังใจแฟนๆให้กำลังใจทุกคนที่มาฟังนะครับว่าเฮ้ยเราอยู่กันเยอะๆเรายังทำพร้อมเพรียงกันได้เพราะฉะนั้นทุกคนก็ทำได้เหมือนกันนะฮะไหนๆมาวันนี้แล้วนะครับผมอ่ะอยากเห็นเหลือเกินถึงแม้ว่าไม่เยอะแบบเต็ม unit เต็มเต็มสื่อก็6คนร้องให้พี่ฟังสดๆเต้นให้พี่ฟังสดๆได้ไหมฮะ
เพราะเราก็มาที่นี่แบบสดๆด้วยเหมือนกัน
มาแบบสดๆด้วยเหมือน
ใช่
สดกับปลาในตลาดก็ที่นี่ละ
กัน โอเคครับผมมา
จำแม่นจำแม่น
ขอดูหน่อยครับผมมาสักหน่อยได้ไหมฮะลงไปข้างล่างเลยไหมฮะ อ่ะมาข้างล่างเลยครับผมเดี๋ยวพี่กดลิฟต์ให้นะครับผมลงไปชั้น1กัน
อ่าตรงนี้เลย
หยอกหยอกครับตรงข้างล่าง stage นี้ก็พอนะฮะ อ่ะมา
กันสักคนหนึ่ง
ไว้
ไม่งั้นแบบเดี๋ยวอยู่
ลง
พี่ถือให้
ไม่พอ
ไปเต้น
ข้างหนึ่งอ่ะ
สามคนไหมนะ
เนี่ยเอาไว้
นี่แล้วเดี๋ยวเราร้อง
แล้วเดี๋ยวพวกเราร้องไห้ใช่ เห็นด้วย
ขั้นตอนต่อไปนะฮะเกิดการโบยกันนะครับผมใครจะเต้นใครจะร้องนะฮะ
ใช่
โอ้โหคนเดียวเลยเหรอ
ใช่
คนเดียวเลยเหรอ
อย่า
แปลว่าเพลงนี้ใครเป็น center คนนั้นต้องเต้นใช่ไหมฮะ
แปลว่า แปลว่าหนูกับพี่ต้องเต้นด้วยกัน
เอ้
หนูว่าใครนะฮะ
หนูกับพี่
ย
หนูว่าพี่คะเชิญค่ะเชิญได้เลย นะฮะ อ๋อได้ค่ะ
เฮ้ย เดี๋ยวเป็นการ
เดี๋ยวเป็นการสอนดีกว่ามาถึงพี่
ใช่อุ้ย
ให้พี่เต้นไปกับหนูเดี๋ยวซิงเกิลนี้จะเกิดการชะงักระหว่างเดินสายนะครับผม อ่ะมาฮะพร้อมไหมฮะ
มานะพร้อมค่ะ
นะตามปูปลาร้าหนึ่งครับผมด้านบน ไม่ใช่พร้อมให้จังหวะได้เลยครับ
โอเคค่ะ
อืมได้ ห้าหกเจ็ด ไม่มีฝันใดๆ
ฝันเดย์เอ้ยฮะ
อ๋ออ๋อคน
อ๋อ
พี่นับให้ไหมฮะ
เดียวที่อยู่
ให้พี่นับให้ดีกว่า
พี่นะ อ่ะมา 5 4 3 2ไป
คนเดียวที่อยู่ไม่ไกลไม่มีฝันใดๆที่ไม่พร้อมจะไป
ที่มี
เชื่อมันในใจเราเองฝันให้ไกลเราจะไปถึง
ต้อง
เท่านี้เท่านี้
ประมาณนี้นะครับผม แค่ประมาณนี้แค่ประมาณนี้ผมก็ได้เห็นแล้วว่าน้องแบบทำได้ดีมากๆโมบายครับแล้วถ้ามาเป็นผม ถ้าเมื่อกี้
ต้องลองไหมคะลองไหมคะ
ให้ตายเถอะครับผมบอกตรงผมไม่กล้าคิดเลย
ลองไหมคะ
ผมไม่กล้าคิดจริงๆนะฮะ
เราทำได้พี่ก็ทำได้
จริงป่ะฮะนั้นพี่เชื่อในตัวเองว่าถ้าเราเชื่อว่าถ้าเราสอนพี่
ใช่ เชียร์มันใน
ให้เป็นแบบโมบายเมื่อกี้ได้
ตัวเอง
พี่ก็จะพยายามมา
โอ้ยสุดยอด
อุ้ย
ได้เลยเดี๋ยวฟัง
เริ่มต้นยังไงครับ
ใช่กุมมือใช่จับมือ
แฟนคลับที่บ้านเต้นตามได้นะคะ
ซึ่ง เป็นท่าข้างๆฮึบ
ยกขาถูกต้อง เก่งมาก
ใช่แล้วก้าวไปด้านหน้าต่อเลยค่ะ
ตึ๊ดแล้วก็ ใช่วู้
โอ้ย
เอ้ย
ยืดขึ้น
แบบว่าวู้
แล้วก็ยืดขึ้น
อ่า
เออใช่
แล้วก็แบบว่า
มือก็มือเอ๊ะ
ขอพรได้แล้ว
ลายเต้นสวยมาก
สวยมาก
พี่เคยเรียนเต้นแน่ๆ
แอนขึ้นได้เลย ประมาณนี้ประมาณนี้
โอ้ ไอมา ไม่ไกลไม่มีฝันใดใด ได้ ฝัน ใด ขาเดิมค่ะ ใช่ใช่แล้วก็เปลี่ย่นขา
ใช
อีกข้างหนึ่ง ถูกต้องแล้วก็ปัดปัด
ใช่แล้วก็ อ๋อสะบัด
ปัด yes โอ้สุดยอดสุดยอด
เย
สุดยอดมากค่ะ
สู้นะฮะ
้ สุดยอดค่ะสุดยอด
โอเคนะครับผม นะฮะเขาบอกให้ฝากผลงานนะฮะอย่างว่าฝากผมเข้าวง BNK ด้วยแล้วกันนะครับ
<laughs> member ใหม่
เป็นครูพละก็ยังดีนะเห็นว่ามี challenge ใน TikTok ด้วยก็คือท่าประมาณนี้แหละ
โอ้โ
ใช่ไหมครับผม
ใช่ค่ะ
ห
นะฮะ
ใช่ค่ะ
อลังการอยู่เหมือนกันนะครับผมเอาเรื่องอยู่นะฮะก็เข้าไปเล่น challenge กันให้เยอะๆนะครับผมอ่ะ
ได้ค่ะ
ฝากหน่อยฮะหลังจากนี้จะมีกิจกรรมอะไรให้ติดตามอีกครับ
ค่ะก็เร็วๆนี้นะคะวันที่ 4 กันยายนนี้นะคะเราจะไปงานนิปปองฮาคุค่ะที่พารากอนนะคะชั้น 5 วันที่ 4 กันยายน
สี่
4 ครับผม
วันอาทิตย์ค่ะ
พูดไปแล้วด้วย
ใช่ฮะ
วันที่ 4 กันยายนตอน1 ทุ่มนะคะเราเจอกันพวกเราจะไปทั้งหมด 16 คนเลยแล้วก็มีโชว์อีกมากมายแน่นอนค่ะ
ใช่ที่เวที main stage นะคะ
ใช่ค่ะไปเจอกันได้เนาะอืม
โอเคนะครับผม4นี้เจอกันแน่นอนนะครับผมแล้วก็ตอนนี้เดี๋ยวเรา ฝากช่องทางการติดตามจะต้องฝากแต่ละคนไหมฮะหรือว่าฝากของแต่ละคนได้ด้วยใช่ไหมฮะ
เดี๋ยว
โอเค
เดี๋ยวพวกเราฝากรวมๆก็ได้ค่ะ
อ่า
โอเคครับ
ใช่
ค่ะก็ฝากซิงเกิลที่ 12 ของพวกเราด้วยนะคะ Believer นั่นเองค่ะ ใครที่กำลังมีความฝันแล้วก็รู้สึกว่าเฮ้ยเราแบบไม่มีกำลังใจ อย่าลืมฟังเพลงนี้ค่ะ คุณจะได้กำลังใจกลับมา แล้วก็จะทำความฝันนั้นให้เป็นจริงนะคะ ก็สามารถขอเพลงกันมาได้นะคะ ทุกสตรีมมิ่งออนไลน์เลยค่ะ แล้วก็คลื่นวิทยุนะคะ แล้วก็ YouTube นะคะ BNK48 ค่ะ ไปดูมิวสิกวิดีโอกันได้นะคะ
ใช่ค่ะแล้วก็ยังมีอีก2เพลงรองนะคะนั่นก็คือเพลง Make Noise กับ Kino Yori Motosuki หรือว่าชอบเธอมากกว่าเมื่อวานนั่นเองค่ะ แล้วก็นอกจากนี้เร็วๆนี้เรายังมีงานอีเวนท์ที่กำลัง
ใช
อืม
จะถึงอีกด้วย
่ มีงานกีฬาสีด้วยค่ะ
ใช
ของพ่วกเรานะคะ
ค่ะ
48 Group นะคะ วันที่ 10 กับ 11 10 อย่าง
10
อย่างเดียว
เดียวค่ะ
เดียว 11
ค่ะ
11 ไม่มี
บอลไปเต้น 11 2 วัน
11 ไม่ดีไม่มีดีกว่าถ้า 10 ก็น่าจะ
11 พักกายดีกว่า
ไม่ไหวแล้ว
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 นะฮะ
<laughs> วันที่ 10 นะคะ กันยายนนี้นะคะ ก็จะมีงานกีฬาสีนะคะ บอกเลยว่าเป็นธีม
อนุบา
อนุบาลหนู
อนุบาลหนู
ลหนู
น้อย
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 48
เดี๋ยวเราจะมาดูกันว่ากีฬาเราจะหนูน้อยจริงหรือเปล่ารอติดตาม
ใช่
โอเคครับผมแล้ว
นะคะ
เราจะเล่นแบบหนูน้อยหรือเปล่า
เดี๋ยว
แต่จะเล่นแบบหนูน้อยหรือเปล่า
เออแต่ว่าแบบปีที่แบบปีก่อนๆคือรถโรงพยาบาล
ปี ที่แล้วกีฬาเป็นเล่นอะไรฮะ
วิ่งกันมา
รถโรงพยาบาลเลยเหรอฮะ
เราเล่นกันเหมือนแข่งทีมชาติ
ใช่ค่ะ
อ๋อ
พวกเราแบบเรื่องกีฬาเรื่องแข่งแบบไม่เคยมีใครยอมใคร
จริงจังเป็นคนจริงจัง
ปีนี้ต้องมีครูพละแล้วฮะถ้าเกิด
ใช่
เอ้
ว่ามีกีฬาสีแบบนี้นะครับผมครูต้องเป็นคน
ย น่า
เฮ้ย
คอยคุมนะฮะว่าเดี๋ยวเด็กแบบเอ้ยเด็กซนๆกันชักกระเยอะเดี๋ย
สนใจ
<laughs>
วนิ้วก้อยฉีกขึ้นมาทำไงอะไรอย่างนี้
โอ้โห
นะฮะโอเคนะครับอย่าลืมไปติดตามได้นะครับผมและสำหรับ
ค่ะ ใช่ค่ะฝากด้วยค่ะ
ใครนะฮะที่อยากฟังซิงเกิลที่ 12 นี้นะฮะ Believer ขอมาได้ที่ Mellow ด้วยนะครับผมแล้วก็จะเป็นกำลังใจให้ทุกๆคนเลยนะครับวันนี้ขอบคุณมากๆนะครับน้องๆจาก BNK48 ครับผม
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
เดี๋ยวเราทิ้งท้ายและลาไปด้วยเพลงให้กำลังใจกับเพลงนี้ครับ Believer จาก BNK48 ครับ